รายงานความคืบหน้าอาการของคุณรุศดา อาการโดยรวมที่ผ่านมาในหลายเดือน มีอาการคงที่ เหลืออาการสั่นเพียงเล็กน้อย เมื่อเทียบกับเมื่อก่อน หากไม่สังเกตก็จะมองไม่เห็น ทุกวันนี้ หยดบลูมูน ฟูลสเปกตรัม วันละสามเวลา คือ เช้า บ่าย ก่อนนอน ห่างกันเฉลี่ยทุกแปดชั่วโมง ครั้งละ สองถึงสาม หยด และกินเคอร์มินคาวันละหนึ่งแคปซูล